เรื่องน้องแตงโมนั้นเนี่ย อาจารย์ปานเทพหมอธวัชชัยคุณเอกราช หลายคนแอบทำงานอย่างเงียบๆเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว จนกระทั่งเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอาจารย์ปานเทพเปิดแถลงข่าวผมยังไปนั่งฟังเลย สรุปง่ายๆ ถ้า DSI ไม่โดนอิทธิพลมืด มาบีบบังคับ เมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ย DSI สามารถดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตลอดจนอัยการจังหวัดนนทบุรี ข้อหาพิจารณาสืบสวนสอบสวนในทิศทางที่ไม่ชอบ อันนี้ร้ายแรงมากเพราะอะไรมั้ย ผมสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกัน ทั้งหมดนี้เนี่ยมันพิสูจน์ได้ชัดว่า 1. แตงโมนั้นไม่ได้ตกน้ำตาย 2. แตงโมนั้นถูกฆ่าตาย นี่ผมยืนยันเลยว่าที่ผมฟันธงได้และผมไม่กลัวใครฟ้องด้วยเพราะผมมีข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วในมือผม เอาไปสู้ในศาลพวกคุณก็แพ้ เพราะพฤติกรรมของแผลพฤติกรรมของโน่นนี้นั้นมันพิสูจน์ชัดว่าแตงโมถูกฆ่าตายและแตงโมไม่ได้ถูกจมน้ำตายถูกฆ่าตายบนบก ในร่องน้ำเพราะว่าบาดแผล คนที่ตกน้ำตาย หัวเข่าจะช้ำได้ยังไง หัวเข่าแตงโมช้ำหมด ทั้งสองข้าง พิสูจน์อะไรไหมพิสูจน์ว่าแตงโมเนี่ย ถูกกดหัวลงไปในร่องน้ำซึ่งอยู่แถววัดแถวนั้นผมจำชื่อวัดไม่ได้แล้วเอาละไม่เป็นไร แล้วแตงโมดิ้นรนเพื่อหลบก็คือเอาเข่าคลาน นะเข่าคลานเข่าถึงช้ำไง เข่าถึงช้ำ แล้วในที่สุดแล้วในการชันสูตรศพก็บอกว่าเห็นมีโคลนอยู่ในปอด แตงโมจมน้ำตายจะมีโคลนในปอดก็โดนกดน้ำในร่องน้ำระหว่างที่ดิ้นอยู่นั้น ต้องการหายใจก็เลยมีโคลนเข้ามาในปอด แค่นี้ก็พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าแตงโมถูกฆาตกรรม แต่เรื่องนี้นิติเวชของฝ่ายตำรวจหรือฝ่ายอัยการไม่ได้เอามาพิจารณาในสำนวนเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วทำไมเราถึงได้มา ที่เราได้มาก็เพราะว่าคุณแม่น้องแตงโมนั้นตัดสินใจยกเลิก การว่าจ้างนายเดชา เป็นทนายความเขาก็เลยต้องส่งข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในมือเดชากลับมาเราก็เลยพบข้อมูลต่างๆเหล่านี้อาจารย์ไม่ได้พิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยว่าแผลไม่ได้โดนใบพัดอย่างแน่นอนที่สุดแต่โดนของมีคมแทง นะ แทงตรงต้นขาข้างในเป็นรูอย่างชัดเจน ท่านผู้ชม เมื่อแตงโมไม่ได้จมน้ำตาย แต่แตงโมถูกฆ่าตายในร่องน้ำ ที่หายใจเอาโคลนเข้าไป หนีการฆ่าตายด้วยการดิ้นรนเพื่อจะคลานออก